พบแล้วหนึ่งในสองกล่องดำเครื่องบินไชน่าอีสเทิร์นแต่เสียหายหนักนายเหมาเอียนเฟยหัวหน้าศูนย์สืบสวนอุบัติเหตุขององค์การการบินพลเรือนของจีนมีการเปิดเผยเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าขณะนี้พบกล่องดำกล่องหนึ่งจากทั้งสองกล่องของเครื่องบินสายการบินไชน่าอีสเทิร์นแอร์ไลน์ที่ได้มีการตกแล้วโดยนายเหมากล่าวว่าเราพบกล่องดำกล่องหนึ่งแล้วเมื่อช่วงตอนบ่ายแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นหนักมากเรายังต้องรอการยืนยันว่ามีข้อมูลหรือมีเสียงที่ได้มีการบันทึกไว้หลงเหลืออยู่หรือไม่นายเหมายังเปิดเผยอีกว่าขณะนี้กำลังเร่งค้นหากล่องดำใบที่สองอยู่ฝนที่ตกลงอย่างหนักทางตอนใต้ของประเทศจีนเมื่อช่วงที่ผ่านมาของวันเดียวกันนี้ส่งผลให้ต้องมีการระงับการค้นหาเหยื่อและกล่องดำไปชั่วคราวเพราะเกรงว่าอาจเกิดดินถล่มได้ซึ่งกล่องดำอาจบอกได้ว่าทำไมเครื่องบินสายการบินไชน่าอีสเทิร์นแอร์ไลน์ลำดังกล่าวที่มีผู้โดยสารและลูกเรือรวมกว่าหนึ่งร้อยสามสิบสองคนถึงตกมายังเขตภูเขาเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมพยากรณ์อากาศมีการระบุว่าอาจมีฝนตกหนักในพื้นที่ดังกล่าวตลอดทั้งสัปดาห์นี้อย่างไรก็ตามทางด้านของนายจูเทาเจ้าหน้าที่องค์การการบินพลเรือนของจีนมีการเปิดเผยข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าอะไรเป็นสาเหตุของเหตุการณ์เครื่องบินตกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและจากการสอบสวนที่เกิดขึ้นก็ดำเนินการไปอย่างยากลำบากด้วยแต่ทีมงานจะเดินหน้าเก็บหลักฐานต่อไป